รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Easy English.
ตอน
Auxiliary verb.
กริยาช่วย ตอนที่สอง
Verb to be. Verb to have. Verb to do.
Verb ทั้งสามกลุ่มนี้หากดูจากความหมายแล้วสามารถเป็นได้ทั้ง verb หลักและ verb ช่วย เรามาเริ่มกันที่ verb to be กันก่อนค่ะ
Verb to be.
ได้แก่
Is, am, are, was, were. Is, am, are, was, were. Is, am, are.
เป็นรูปปัจจุบัน
Was, were.
เป็นรูปอดีต โดยที่ is และ was ใช้กับประธานเอกพจน์บุรุษที่สาม เช่น
He, she, it. สมชาย สมหญิง Patrick, Alex.
เป็นต้น ส่วน are และ were ใช้กับประธานพหูพจน์และ you สำหรับ am ใช้กับ I เท่านั้น มี was เป็นรูปอดีต เช่น
I am doing homework.
ฉันกำลังทำการบ้านอยู่
I was doing homework this time yesterday.
ฉันกำลังทำการบ้านอยู่เมื่อวานเวลานี้ เมื่อ verb to be เป็นกริยาหลัก จะมีความหมายว่า เป็น อยู่ คือ ตัวอย่างเช่น
Somchai and Somying are my friends.
สมชายและสมหญิงเป็นเพื่อนของฉัน
Are.
เป็นคำกริยาหลัก ไม่ต้องใช้ประกอบกับคำกริยาคำอื่น มีความหมายสมบูรณ์อยู่แล้ว
Miss Wanpen is there.
คุณวันเพ็ญอยู่ที่นั่น กรณีที่ verb to be เป็นกริยาช่วย เช่น
I am looking for my cartoon book.
ฉันกำลังหาหนังสือการ์ตูนฉันอยู่
As they were reading, I was sleeping.
ขณะที่พวกเขากำลังอ่านหนังสือ ฉันกำลังนอนหลับอยู่ คำว่า am กับ were ในประโยคข้างต้น เป็น verb ช่วย ใช้ประกอบกับกริยาหลักสำหรับ continuous tense เพื่อบอกว่ากำลังกระทำอยู่ กรณีเราจะใช้ verb to be ช่วยในการสร้างประโยคคำถาม ให้นำ verb to be ขึ้นต้นประโยคเลย เช่น
Is he a policeman?
มาจากประโยคบอกเล่าว่า
He is a policeman.
เขาเป็นตำรวจหรือ
Was she cooking?
มาจากประโยคบอกเล่าว่า
She was cooking.
เธอกำลังทำอาหารอยู่หรือ สำหรับประโยคปฏิเสธ ให้นำ not เติมหลัง verb to be ได้เลย เช่น
He is not a policeman.
หรือ
He isn't a policeman. She was not cooking.
หรือ
She wasn't cooking. Verb to have.
ได้แก่
Has, have, had, has, have, had. Has.
ใช้กับประธานเอกพจน์ ยกเว้น I you
Have.
ใช้กับประธานพหูพจน์ รวมทั้ง I you
Had.
เป็นรูปอดีตของ has และ have ใช้ได้ทั้งประธานเอกพจน์และพหูพจน์ เมื่อ verb to have เป็นกริยาหลัก จะแปลว่า มี ตัวอย่างเช่น
I have three brothers.
ฉันมีพี่น้องผู้ชายสามคน
She has a T V in her room.
เธอมีทีวีในห้อง แต่หากเป็น verb ช่วย มักจะใช้ในกรณีของสิ่งที่เคยทำมา อดีตที่ผ่านมา เช่น
I have been to Chiang Mai.
ฉันเคยไปเชียงใหม่ have ตัวนี้ช่วยกริยาหลักคือ been ซึ่งเป็นกริยาช่องสามของ verb to be เพื่อจะบอกว่าฉันเคยไปมาแล้วนะ Tense ที่จะพบกริยาช่วย verb to have บ่อยๆ ได้แก่ perfect tense ซึ่งจะกล่าวถึงในรายการต่อๆไปค่ะ กรณีที่จะทำประโยคที่มี verb to have เป็นประโยคคำถาม ให้นำ have has had ขึ้นต้นประโยคได้เลย ตามด้วยประโยคส่วนที่เหลือ เช่น
Have you been to Phuket?
คุณเคยไปภูเก็ตไหม มาจากประโยคบอกเล่าว่า
You have been to Phuket.
คุณเคยไปภูเก็ต และสำหรับประโยคปฏิเสธ เราก็สามารถเติม not หลัง verb to have เพื่อทำให้เป็นรูปปฏิเสธได้เลยเช่นกัน ตัวอย่างเช่น
I have not been to Phuket.
ฉันไม่เคยไปภูเก็ต verb to have ที่เป็นกริยาหลักอาจใช้ verb to do
Do, does, did.
มาช่วยเมื่อเป็นประโยคคำถามหรือปฏิเสธก็ได้ เช่น
He has a lot of money.
เขามีเงินมาก
He hasn't a lot of money.
หรือ
He doesn't have a lot of money.
เขาไม่ได้มีเงินมาก
Does he have a lot of money?
เขามีเงินมากไหม สุดท้ายแล้วค่ะ
Verb to do.
ได้แก่
Do, does, did. Do, does, did. Does.
ใช้กับประธานเอกพจน์ ยกเว้น I you
Do.
ใช้กับประธานพหูพจน์ รวมทั้ง I you
Did.
เป็นรูปอดีตของ do และ does ใช้ได้ทั้งประธานเอกพจน์ และพหูพจน์ เมื่อ verb to do เป็นกริยาหลัก จะมีความหมายว่าทำ ตัวอย่างเช่น
Does he do it by himself?
เขาทำมันเองงั้นหรือ
He does his homework by himself.
เขาทำการบ้านของเขาเอง ในกรณีที่เป็น verb ช่วยนั้น verb to do จะใช้ในหลายลักษณะคือ ใช้ช่วยเน้นความสำคัญของกริยาหลัก เช่น
I do love you.
ฉันรักเธอจริงๆนะ หรือใช้ในประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถามที่ใช้ verb ทั่วไปเป็นกริยาหลัก เช่น
He doesn't like carrots.
เขาไม่ชอบแครอท
We didn't go to the library.
พวกเราไม่ได้ไปห้องสมุด
Did you know her?
คุณรู้จักเธอไหม ในประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธ verb to do มักจะช่วยประโยคที่ใช้ verb ทั่วไปเป็น verb หลัก สำหรับประโยคคำถาม เราจะวาง verb to do ไว้หน้าประโยคคำถาม ตามด้วยประโยคส่วนที่เหลือ เช่น
Do you love me?
คุณรักผมไหม
Did you go to school yesterday?
เมื่อวานนี้เธอไปโรงเรียนหรือ ในประโยคปฏิเสธ เราจะวาง do does did เติม not ไว้หน้าคำกริยาหลัก ซึ่งอาจเป็นรูปเดิมหรือรูปย่อก็ได้ เช่น
I don't like carrots.
ฉันไม่ชอบแครอท
She doesn't play the piano.
เธอไม่ได้เล่นเปียโนสักหน่อย กริยาช่วย verb to do ยังใช้ในประโยคคำสั่งห้าม เช่น
Don't speak to me like that.
อย่าพูดกับฉันอย่างนั้น หรือใช้ในประโยคที่เราเรียกว่า
Tag question.
ได้ด้วย เช่น
You don't know her, do you?
คุณไม่รู้จักเธอใช่ไหม?